มันเป็นอะไรที่มันน่าเศร้ามากทุกคนเพราะมันปวดหลัง มันโคตรปวดหลังเลย บน NocNoc นะครับขายอยู่แค่ 1,350 บาท 1,350 บาท ซึ่งมันทำให้ตอบโจทย์ชีวิตผมตอนนี้มากว่าผมมีโต๊ะแล้ว แต่มันไม่ใช่ทุกคนคุณภาพนี้คนเราไม่ควรทำงานอย่างนี้มันไม่มีเก้าอี้ สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ NocNoc Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ทุกคนเราจะมารีวิว 2 สิ่งที่ต้องมีนะครับในช่วง Work from home ครับผมเป็น 2 สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ผมขอบอกก่อนว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ติดดินมากๆนะครับ ทุกวันนี้เวลาผม work from home นะครับ หรือทำงานอยู่กับบ้านเนี่ย จริงๆตั้งแต่กักตัวรอบที่แล้วเนี่ย ผมก็นั่งทำงานกับบนพื้นทำงานแบบพื้นๆเลย เพราะว่าผมเข้าใจว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่อะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพที่ทำงานของผมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคน บางคนบอกว่าผมโม้หรือเปล่านะครับทำคอนเทนต์มาตั้งเยอะแยะ สภาพการทำงานคุณใช้ที่ทำงานแค่นี้เหรอ จริงๆอันนี้ผมพูดจริงๆเลยผมจะนั่งผมเนี่ยเป็นที่ทำงานมุมประจำของผมเลย อันนี้ไม่ต้องงงนะนี่เป็นกรงกระต่ายนะครับคือผมจะนั่งทำงานกับกระต่าย สภาพความเป็นอยู่ของผมก็จะมักจะเป็นคนที่ติดดินอย่างเงี้ยผมชอบอะไรที่มันง่ายๆนะครับไอ้ความง่ายนี่แหละความติดดินเนี่ยมันทำให้ มันเป็นอะไรที่มันน่าเศร้ามากทุกคนเพราะมันปวดหลัง มันโคตรปวดหลังเลย ผมก็เลยรู้สึกว่าเราจะต้องมีการวิวัฒนาการตัวเอง อย่างแรกเนี่ย โต๊ะนะครับ ถ้าคุณจะเลือกโต๊ะเนี่ย คุณต้องเลือกให้มันดูว่าพื้นที่ที่คุณมี คุณมีพื้นที่มากขนาดไหน ซึ่งมันมีหลายราคามากเดี๋ยวนี้ผมก็ไม่รู้ผมใช้ชีวิตอย่างนี้มาได้ไงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมเลยต้องการโต๊ะที่มันกว้างหน่อยทุกคน ซึ่งผมก็ได้สั่งมาแล้วนะครับ สั่งมาจากเว็บ NocNoc อันทรงเกียรติของเรานี่แหละครับทุกคนครับผมไม่อยากจะโม้นะครับ เว็บใครก็ไม่รู้นะฮะ ซึ่งก็ได้โปรมาอย่างดีนะครับ แล้วก็อย่างถูก ซึ่งราคาเต็มเนี่ยเดี๋ยว ราคาเต็มเนี่ยขอเช็คก่อนสิ อยู่ที่ โอ้โห เดี๋ยวก่อน ราคาตัวนี้ 4,199 บาทนะครับ เป็นโต๊ะของ Mr. Carino Designer นะครับ เป็นโต๊ะอเนกประสงค์ทำงานขนาด1.20 เมตรคูณ 60 เซน นะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าดูในหน้าเว็บแล้วค่อนข้างถูกใจระดับหนึ่งนะครับ ก็เลยได้จัดการสั่งมา แต่ทุกคนราคา 4,199 บาท บน NocNoc นะครับ ขายอยู่แค่ 1,350 บาท 1,350 บาท เดี๋ยวจะมาประกอบให้ดูครับผม ไปกันเลย เริ่มกันเลย ไม่ได้ยินอยู่แล้วนี่หว่าลืม โอ้ย ตอนนี้เราก็ได้ประกอบโต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับจากมิสเตอร์คาริโน่นะครับเป็นโต๊ะดีไซเนอร์ทุกคนก็อย่างที่เห็นนะครับประกอบไม่ยากนะครับแล้วก็สิ่งที่ เราได้มาอีกอย่างหนึ่งคือที่ผมจะบอกในความประทับใจ นะฮะคือ ตรงหน้ากล่องครับผมเพิ่งค้นพบว่าเขาบอกว่าโปรดลงทะเบียนรับประกันสินค้าหลังจากได้รับสินค้าไม่เกิน14วันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเริ่มทำการ รับประกันสแกน QR แล้วรับประกันขอสิทธิ์รับประกันเว็บไซต์ชื่อร้านค้าหมายเลขคำสั่งซื้อโอเคแล้วก็พิมพ์ลงไป แค่นี้เองจบแล้วครับซึ่งมันทำให้ตอบโจทย์ชีวิตผมตอนนี้มากว่าผมมีโต๊ะแล้วแต่มันไม่ใช่ทุกคนคุณภาพนี้คนเราไม่ควรทำงานอย่างนี้มันไม่มีเก้าอี้ซึ่งถามว่าตอนนี้มันมีไหมมันมีคือมันมีของโต๊ะข้างๆที่เป็นของแฟนผมนะครับซึ่งผมก็เคยได้ลองนั่งเทสดูนะมันก็จะเป็นเก้าอี้หน้าตาประมาณนี้ นี่ หน้าตาประมาณนี้นะครับเป็นเก้าอี้ที่ดูดีไซน์สวยนะแต่ถามว่าเก้าอี้ลักษณะนี้ยังรู้สึกว่า นั่งได้แต่ถ้านั่งนานๆก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่อย่างแรกเลยคือ1พนักพิงรองคอไม่มีนะครับหลังเนี่ยความรู้สึกที่เขาเอนมันกระดกกระเดกตลอดเวลา ล็อกได้ไหมคือล็อกได้แต่ล็อกได้แบบมันไม่ค่อยรองหลังอะหลังมันไม่ติดพื้นตรงที่นั่งตรงนี้มันลึกห่างกับพนักพิงไปหน่อยนะครับแล้วก็ อีกอย่างที่สำคัญคือขามันลอยครับทุกคน ขามันลอยพอคุณทำงานไปนานๆนะคุณจะรู้สึกปวดเข่า วันแรกมันอาจจะไม่รู้สึกหรอกแต่คุณลองทำไปนานๆสักพักดิคุณจะรู้สึกปวดเข่าเลยอันนี้จากประสบการณ์ตรงจากแฟนผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเลยได้ทำการ หาที่วางเท้านะครับ แบบบ้านๆหน้าตาอย่างนี้เก้าอี้ซักผ้านี่แหละเอามาลองขาเนี่ยเอามาลองขาอย่างเงี้ยเพื่อทำงานผมว่าเก้าอี้สามารถช่วยได้ส่วนหนึ่งแต่ท่าที่ถูกต้องจริงๆคือ มีทั้งหมดที่ผมสรุปออกมานะครับสำหรับของผมเองเนี่ยคือ7อย่างก็คือ1นั่งเต็ม2หลังต้องตรงนะครับ3แขนกับมือเนี่ยต้องตั้งฉากนะครับ แล้วก็ ขาสะโพกก็ต้องตั้งฉากไม่ห่อไหล่ ไม่นั่งไหลไม่นั่งไหลคือไม่นั่งอย่างเงี้ยบางคนชอบนั่งอย่างนี้เคยเป็นไหมเราจะมีความรู้สึกว่าตอนแรกก็ตรงอยู่สักพักก็เริ่มไหล ไม่นั่งไหลนะครับแล้วก็ไม่ไขว่ห้างนะครับอันนี้เป็นท่านั่งที่ คือนั่งไปนานๆคุณอาจจะทำประเดี๋ยวประดาวได้แต่อย่านั่งนานๆทุกคนไม่แนะนำมันปวดหลังโคตรปวดหลังเลยท่านี้ จากประสบการณ์ที่ผมนั่งทำงานที่ออฟฟิศมาแล้วผมเป็นคนที่นั่งมั่วๆซั่วๆตลอดเวลามันจะทำให้หลังทุกคน pain และผมว่ามันไม่ work ที่เราจะต้องไปจัดกระดูกหรือแบบไปหาหมอและสิ่งที่จะช่วยให้คุณนั่งได้ถูกต้องมากขึ้นนะครับเก้าอี้ดีๆสักตัวหนึ่งครับผมก็เลยนะครับด้วยความที่ผมอยากลองนะครับไม่ใช่ต้องว่าอยากลองเคยไปลองแล้วเคยไปลองที่ บ้านของน้องรักนะครับผมไปลองนั่งของเขามาแล้วผมได้ไปรีวิวมาคร่าวๆตอนนั้น ราคาค่อนข้างสูงแต่ มันคุ้มค่าจริงๆกับตัวนี้นะครับเป็น Ergo Trend รุ่น Doom
Wow.
อย่างแรกของเก้าอี้ Ergo Trend รุ่น Doom นะครับตัวนี้มันสามารถปรับ ตัวที่เรานั่งได้ทุกคนขึ้นลงขึ้นออกได้ให้มันออกเอนนิดนึงหรือว่าจะเอาเข้าก็ได้แต่ผมแนะนำว่าเอาเข้าให้มันสุดไปเลยเพื่อให้หลังเราอะชิดกับตรงนี้ตรงกับตัวรองหลังเขาและข้อศอกเนี่ยตัวนี้ก็ปรับลงได้อีก เห็นไหม นี่ขาสามารถยกขึ้นได้ ยกขึ้นลงได้เอาให้มันพอดีนี่เอาให้ขาแบบรู้สึกว่าขาไม่ลอย ถ้าขาไม่ลอยสำหรับผมก็จะความสูงประมาณนี้นะครับ เสร็จสิ้นประมาณนี้นะครับซึ่งเก้าอี้ตัวนี้ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 12,900 บาท นะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าถ้าเทียบกับตัวนี้แล้วมันนั่งได้เหมือนกันทุกคนแต่ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะให้ค่ากับสุขภาพของคุณมากขนาดไหนอาจจะวันนี้คุณอาจจะเสียเงินก้อนที่ใหญ่ไปนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าในระยะยาวทุกคนมันจะเป็นการลงทุนกับตัวคุณเองในสุขภาพของคุณที่เดี๋ยวไปหาหมอเดี๋ยวไปแบบ มีปัญหาเรื่องกระดูกทับเส้นประสาทอย่างเงี้ยแล้วไปหาหมอแพงมากจัดกระดูกก็โคตรเจ็บหมอก็บอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการนั่งของคุณนี่แหละ มันเป็นอะไรที่มัน work สุดๆแล้วคือแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะครับจนตอนนี้ก็ผมว่าชีวิตผมน่าจะดีขึ้นเมื่อมีเจ้าสิ่งนี้มา โต๊ะนะครับจากมิสเตอร์คาริโนนะครับดีไซเนอร์ กับเก้าอี้ Ergo Ten Room นะครับวันนี้ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆเลยนะครับอันนี้คือ ต้องเรียกว่าจ่ายเองทั้งสิ้นถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับสำหรับเจ้าสองสิ่งนี้ถ้าคุณอยากหาซื้อเจ้าโต๊ะกับเก้าอี้เนี่ยเข้าไปดูนะครับ NocNoc.com นะครับตลาดออนไลน์ที่รวบรวมสินค้าตกแต่งบ้านและวัสดุก่อสร้างไว้มากที่สุดนะครับ ก็มีส่วนลดและโปรดีๆตลอดวันนี้ก็ขอลาไปก่อนและจบแต่เพียงเท่านี้นะครับและอย่าลืมนะครับว่า shortcut ทางลัดทุกเรื่องบ้านครบคุ้มคลิก NocNoc.com นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้านะครับทุกคนขอให้มีความสุขกับการ work from home นะครับบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ